Learning Platform เป็นแพลตฟอร์มที่เราทำขึ้นมาเพื่อพัฒนา competency เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้าไปพยายาม earn micro credential เนี่ยจะทำไอ้ competency เหล่านั้นเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มตรงนี้เราเรียกมันว่า learn for life นะคะ ประกอบไปด้วย 2 สีเนี่ยนะคะสีชมพูเนี่ยเป็นส่วนที่มันเป็นส่วนประกอบของ micro credential แปลว่าตอนเราออกแบบ micro credential เรา suggest ว่าเขาไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ จะเห็นว่ามันสามารถที่จะถูก offer เป็น free resources ให้ learner ก็ได้ เก็บตังก็ได้ ถ้ามันมี cost ที่ involve ในการสร้าง เช่น เราจะต้องไปจัด face to face workshop ให้เขานะคะ จะต้องมีอุปกรณ์ในการสอนนะคะ จะต้องมีออนไลน์ seminar นะคะ ที่จะต้องมี costing involve หรือเราจะต้องไปผลิต content นะคะ ที่มันจำเป็นจริงๆเลยที่จะต้องเป็นคอนเทนต์จากมจธ เป็นวิดีโอต่างๆ เป็น media ต่างๆ ทำ Podcast อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกพวกหนึ่งที่ไม่ใช่สีชมพูก็คือเป็นพวกที่ต้องบอกเมื่อกี้นี้ก็คือ OBE module หรือ OBE นะคะ ซึ่งเป็นจะต้องมี learning outcome มี assessment activity มี learning activities นะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วก็ตัวอย่างมาให้ดูเผื่ออาจารย์นึกไม่ออกนะคะว่า learning unit เหล่านี้มันจะเป็นอะไรได้บ้าง ประเภทแรกนะคะ เป็นประเภทที่เขาเรียกว่า curated learning คือเราไปเอาสิ่งที่ดีๆนะคะ จากที่มันฟรีค่ะ เป็น learning resources เนี่ย เอามาปรับรูปฟอร์มมาย่อยให้ learner เนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เราเป็น expert ใน competency นั้น เพราะฉะนั้นเราคงรู้ดีที่สุดอะค่ะว่าเราจะไปเอา resource อะไร อะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยเข้ามาแนะนำให้คนที่เป็นผู้เรียนได้เรียนรู้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น YouTube ดีๆสักอันหนึ่งนะคะ TED Education วิดีโอสักอันหนึ่งคอร์สออนไลน์ที่ฟรีที่เราคิดว่ามันน่าสนใจลองเข้าไปเรียนบวกกับคำแนะนำนะคะ จากเราว่าจะต้องดูตรงไหนบ้างทำไมถึงสำคัญมันเข้ากับบริบทไทยยังไงบ้างนะคะ นี่เป็นแบบแรก แบบที่ 2 คือเป็นออนไลน์กับออฟไลน์ learning experience ที่เราสามารถจะ offer ให้ผู้เรียนเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ lecture face to face workshop ออนไลน์ seminar แบบที่ 3 คือเป็นคอนเทนต์ที่เราเป็นคน create เองขึ้นมา เคยเห็น Udemy วิดีโอไหมคะ ที่ทำเป็น micro content นะคะ ที่เป็นวิดีโอเล็กๆนะคะ เรียงกันเป็น stack ของวิดีโอ แล้วก็ในแต่ละ section เนี่ย aim ที่ 1 learning outcome แบบนี้เราก็ทำได้นะคะ หรือเราทำ podcast เพื่อช่วยผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเห็นแล้วก็เข้าใจคอนเซปต์ผ่านการพูดคุยหรือฟัง Podcast หรือจะเป็น article text based content ก็ได้ เรายังไม่ convince ว่าคนคนนี้เป็นคนทำจริงหรือเปล่า เราก็สามารถจะ request Zoom session นะคะ ไม่กี่นาทีเพื่อสอบปาก